Okay, that's right. One, two, three.
สวัสดีเช้านี้ที่เมืองโคโลญประเทศเยอรมนีนะคะ
Okay.
นานแค่ไหนล่ะคะ
หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีกลับมาเยือนใหม่อีกรอบ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โดมนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองโคโลญค่ะ
โคโลญหรือว่าเคิลเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของประเทศเยอรมนีนะคะ
เหมือนเราอยู่เกาหลีเลยค่ะ
รองจากเบอร์ลินฮัมบวร์กแล้วก็มิวนิก โคโลญยังเป็นอีกหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ของเยอรมนีด้วยค่ะ สร้างโดยชาวโรมันนะคะ
อันนี้คือแม่น้ำอะไรจ๊ะ
ทำลายครับ
แม่น้ำ
เมืองโคโลญตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไลน์เลยนะคะ มีอาสนวิหาร ซึ่งเป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่มีชื่อเสียงด้วยค่ะ
นี้คือแม่น้ำไลน์นะคะ
เช้านี้พวกแนนนั่งรถมาลงที่โรงแรม ไฮแอท รีเจนซี่นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโดโดมค่ะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ใหญ่และเก่าแก่ของที่เมืองโคโลญ เราจะเริ่มเดินจากฝั่งโรงแรมค่ะ เดินผ่านสะพานที่มีแม่กุญแจเยอะแยะเต็มไปหมด ประหนึ่งว่าเราอยู่ที่เกาหลีเลยค่ะ สี่ห้า ปีก่อนที่แนนมากุญแจเขาจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะทุกคน พอตอนนี้ก็คือทับซ้อนกันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เยอะมาก ตอนที่พวกแนนมาถึงก็เป็นเวลา สิบโมงเช้าค่ะ โดยประมาณ อากาศวันนี้เย็นนิดๆค่ะ ครึ้มๆ บางช่วงก็มีฝนโปรยปลาย จุดมุ่งหมายต่อไปที่เราจะไปนะคะ ก็คือ The Dome ค่ะ จะเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองโคโลญเลยก็ได้นะคะ อยู่ติดกับสถานีรถไฟเลยค่ะ ใช้เวลาในการสร้างโดยประมาณ หกร้อย ปีเลยนะคะทุกคน ก็จะมีช่วงที่มีปัญหาแล้วก็หยุดการสร้างไปบ้าง มีอายุกว่า เก้าร้อย ปีแล้วค่ะด้านบนของโบสถ์นะคะ สามารถเดินขึ้นไปได้ด้วยนะ ประมาณ ห้าร้อย ขั้นค่ะทุกคน ไปชมวิวมุมสูงของเมืองได้ค่ะ โบสถ์นี้เขาจะอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะทุกคน อยู่ติดกับแหล่งช้อปปิ้งของเมืองโคโลญเลยค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของประเทศเขานะคะ ร้านค้าโดยมากจะปิดค่ะ ถ้าวันปกติทั่วไปที่ไม่ใช่วันหยุดนะคะ ถนนหนทางบริเวณนี้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเลยค่ะเดินออกมาด้านนอกบริเวณรางรถไฟก็มาเจอเขามีเทศกาลไวน์ค่ะทุกคน มีหลายๆร้านมาตั้งมีร้านอาหารด้วย เย็นๆออกมานั่งจิบไวน์ในสวนบรรยากาศคงจะดีมากๆเลยค่ะ